รักเธอไม่ไหวติดไปที่ความสุขใจทุกทุกทางจะติด ทุกทุกคน จงช่วยฉันชีไป คือว่าชี ยังยินสอง ฉันชอบใคร อะไร รักเธอไม่ไหวติดไปความทรงจำทุกทุกครั้งเธอจงฉันไว้ เพียงแค่ปลายมองเห็นและคำไม่ต้องส่งไปจบจบ ชิชิ คือว่าชี ยังยินสอง ฉันชอบใคร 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 ฉันชอบใคร
ตบมือ
โอเคนะครับโอเค
พี่พี่จะร้องไหมคะ
ไม่ลองครับ จะประสานให้โอเคอ่าครับ
ไอ้หยา เขาเขาเขาร้องอีกเพลงหนึ่งได้ไหมอ่ะพี่ร้อง ขอเขาเป็น อ่า Say Again แล้วกันนะคะไว้เดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะคะพรุ่งนี้มีภารกิจดังงามที่จะต้องไปปฏิบัติตั้งแต่เช้านะคะต้องขออภัยทุกคนจริงๆบวชชีตอนเช้าค่ะรู้ได้ยังไง
นะ งามงามงามนะครับงามไส้
ค่ะเดี๋ยวต่อด้วยดีเจเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะคะขอบคุณทุกๆคนมากที่สนุกร่วมกับพวกเรานะคะแล้วก็
โอเคโอเค
Happy Birthday ด้วยนะคะโอเคเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเพลงนี้นะคะ